สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคย เบิ้งเอาเด้อจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่นะครับ สวยมากคันนี้นะ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ สองจุดห้า VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้ราคา สองแสน กว่าบาทนะ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ได้ความเดิมน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับมา มาดูมาชมนะครับ มาเบิ่งเอาเด้ออีพออีแม่นี่ไหมขาวจูนพูนอยู่นี่รถอย่างมางามคักงามแน่งามโพดงามโพงามอุบาอุพโลนี่ <laughs> โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนนะครับเนี่ยสองแสนกว่าบาทนะนี่ได้วีโก้แชมป์เลยนะครับ ตัวยกสูงนะนี่ส่วนหน้านะครับ ส่วนหน้าฝากระโปรงเดิมนะ ตัวนี้มีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนนะครับ กระจังหน้าเดิมเป็นโฉมหน้าแชมป์นะ ไฟหน้าเดิม กันชนหน้าเดิมนะครับ สีสันรอบคันสวยเลยได้สีขาวนะ ใครชอบสีขาวหาสีขาวอยู่มาเลย เบิ่งเอานี่ไหมงามโพดงามโพอีพออีแม่นี่นะครับออปชั่นเสริมนะล้อแม็กมีให้พร้อมเลยล้อแม็กนะนี่ตัวนี้ขอบอ่าขอบ ยี่สิบ นะครับอย่างงามเลยเนี่ยนะครับ พร้อมรอนะ ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบาย ได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ประหยัดน้ำมันทนทานนะ ผมบอกเลยตัวนี้รุ่นนี้นะครับ ได้ใครนะที่หาวีโก้แชมป์อยู่นะครับ รีบมาเนี่ยนะครับ สองแสน กว่าบาทได้ความเดิมนะนี่ได้สีขาวนะครับ ได้สีขาวเครื่องช่วงล่างดีมากคันนี้นะ พร้อมใช้งานเลยนะครับ มา มาดูมาชมรายละเอียดนะอ่าเนี่ยแคปเปิดได้นะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ ใครหาวีโก้แชมป์อยู่มาเลยนะ ได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ประหยัดน้ำมันทนทาน ผมบอกเลยตัวนี้รุ่นนี้นะอ่ะมาดูภายในนะครับนะมาเบิ่งได้ป่ะนี่นะครับ มาดูมาชมไปด้วยกันเลย มาดูภายในนะ สภาพนะครับดูนะเนี่ยภายในนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้าสีครีมลายรังผึ้งของเดิมโรงงานนะ ดูลายผ้านะ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะครับตะเข็บรอยเย็บเส้นได้เนี่ยเบิ่งเอาเห็นไหมอืมงามอีหลีนะครับนี่ไหมพูดนะนะครับเนี่ยตะเข็บรอยเย็บเส้นได้ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะ ดูเลขไมล์หน่อยไมล์ไม่เยอะด้วยนะคันนี้เอออ่าไมล์แท้แสนเก้านะไมล์แท้แท้แสนเก้านะครับ ปี สองพันสิบสอง นะคันนี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะนี่คอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวนะครับเบรก เอ บี เอส เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดดูหัวเกียร์นะเหลี่ยมมงมงอยู่นี่ป้านนี่ไหม <laughs> งามอีหลีนะครับเนี่ยเออเบิ่งเอาดูพวงมาลัยนะเนี่ยพวงมาลัยใสๆเลยนะครับดูนะเนี่ยพวงมาลัยใสๆนะไม่มีถลอกไม่มีขาดนะเลขไมล์แสนเก้าไมล์แท้แน่นอนดูสภาพนะ สภาพพวงมาลัยดูหัวเกียร์นะครับนี่แมทกับเลขไมล์นะอ่าสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ อ่ามาดูแผงประตูเนี่ยด้านข้างนะครับ บูด้านข้างเนี่ยเป็นผ้าลายรังผึ้งนะ กระจกไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าโรงงานใช้งานได้ปกติ มาดูเบาะแคปป๊อนี่ไหมสะออนเบาะแคปอีพออีแม่เบิ้งเอาเบิ้งเอานี่เบาะแคปเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังสีครีมพลาสติกยังไม่แกะนะ ตึงเป๊ะเลย ยังไม่ถือกดากสิบอกให้นะเนี่ยยังบ่ถือกดากนะเนี่ยเด้อ <laughs> เออ ยังไม่มีดากมานั่งเลยเนี่ยนะเออเบาะแคปพนักพิงเดิมนะครับฝ้าเพดานเนี่ยดูเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยพูดนะเบิ้งเอาเลยไหมอ่าระบบไฟฟ้านะครับหุงอึงตึงแจ้งจางปางอยู่นี่ไหมป๊อดงามอิหลินะครับอ่าต่อไปนี่ ประตูแคบขวานะครับ สติกเกอร์เดิมนะ อยู่ครบเลยน็อตนะดูดูน็อตแต่ละตัวนะครับ ไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงคือแบบนี้นะ อันนี้คือว่าติงคิงนะครับนี่คือยูอิงติ้งเนี่ยยูอิงติ้งคือแบบนี้นะ <laughs> น็อตไม่ขยับนะครับเนี่ยอ่าอ่าดูเลยเนี่ยน็อตแต่ละตัวนะครับ ตัวบนตัวล่างเนี่ยดูนะครับ นี่คือความเดิมนะของรถเนี่ยให้ดูอย่างนี้นะน็อตแต่ละตัวนะครับน็อตมีกี่ตัวให้ดูเลยนี่นะครับ ต่อไปมาดูส่วนนี้ นะสำคัญนะครับ ขอบไอขอบประตู แกะดูเลยเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยดูนะแบบเนี้ยนะครับเบิ้งนั่นนี่เนี่ยรอยเว้ารอยบากแบบนี้ของเดิมโรงงานเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดคมๆแบบนี้นะ สบายใจหายห่วงนะครับ นี่คือความเดิมนะดูน็อตแก้มหน่อยผู้ช่วยอ่ะพูดนะเนี่ยน็อตแก้มตัวน้อยๆเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ยนะครับเนี่ยไม่แกะไม่ถอดเลยนะเอออีหลีนะครับ เดิมคันนี้รับประกันความเดิมเลยเออน็อตไม่ขยับนะครับ ได้ความเดิมเนี่ยนะรถมือสองถ้าได้ความเดิมมากที่สุดเท่าไหร่จะคุ้มผมบอกเลยเอออีหลีนะครับ ต่อไปมาดูสภาพห้องเครื่องนะ นี่นะครับรถเดิมๆมาดูห้องเครื่องนะครับ ส่วนของห้องเครื่องยนต์เนี่ยเป็นส่วนหัวใจสำคัญนะหัวใจสำคัญของรถยนต์ทุกคันเลยนะครับ มาดู นะนี่นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเครื่องแห้งๆ เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันทนทานผมบอกเลยดูสภาพเครื่องนะเนี่ยเครื่องแห้งๆนะครับ แห้งๆใสๆไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มดูสีแต้มสีมาร์กเนี่ยจุดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะยังอยู่นะยังไม่ลึบนะ <laughs> สีเนี่ยนะครับสียังไม่ลึบเลือนจางหายไปไหนเลยเนี่ยยังอยู่นะสีเนี่ยนะครับสีแต้มสีมาร์กให้ดูเลยเนี่ยเครื่องเดิมแน่นอนนะครับบ่เคยแกะบ่เคยถอดได้อีพออีแม่เนี่ยเบิ่งเอานี่ไหมนะครับอ่าคันนี้รับประกันการันตีเครื่องดีมากนะอ่าต่อไปมาดู ส่วนหน้านะครับเนี่ยวีโก้นะให้ดูตรงนี้นะเนี่ยดูจุดนี้เลยก่อนนะคานหน้านะครับจะมีตัวเลขเนี่ยคานหน้านะวีโก้ต้องใหญ่เมืองเกิ้งนะผมย้ำตลอดนะวีโก้เนี่ยตัวเลขคานหน้าต้องใหญ่เมืองเกิ้งเท่านั้นนะ <laughs> เม็ดอาร์คเนี่ยนะครับของเดิมเนี่ยสองจุดนี้ต้องมีสองจุดนี้นะคานหน้านะครับของเดิมโรงงานนะสังเกตเลยนะอ่าตาไก่ขวาแผ่นเหรียญบาทเดิมเนี่ยใสๆเลยนะครับไม่มีรอยขาดรอยถลอกเนี่ยเอออีหลีนะครับฝั่งขวาคานหน้าตัว อาร์ ของเดิมเนี่ยนะครับคมกิ๊บเลยสบายใจหายห่วงนะหม้อน้ำเนี่ยนะครับหม้อน้ำเดิมด้วยเนี่ยเด้อเบิ้งเอาหม้อน้ำเดิมคานหน้าเดิมเนี่ยดูเม็ดอาร์คเลยนะคานหน้านะครับเนี่ยดูสีแต้มสี mark เนี่ยจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยยังอยู่นะเนี่ยยังไม่ลึบนะครับ <laughs> สียังไม่ลึบเลือนจางไปไหนเลยเด้ออีหลีนะครับเออเนี่ยตาไก่ซ้ายนะครับเนี่ยแผ่นเหรียญบาทของเดิมนะคานหน้านะครับ ฝั่งซ้ายสัญลักษณ์ตัว L อยู่ในวงกลมยังอยู่นะเนี่ยนะครับของเดิมยังอยู่นะเนี่ยอ่ะต่อไปมาดูแก้มนะครับนี่แก้มซ้ายเดิมนะแก้มซ้ายเดิมซุ้มซอกเดิมนะครับนี่ดูเลยดูเม็ดอาร์คดูพื้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมคมๆนะครับดูต่างๆนะคมๆเนี่ยรูปดูจะเรียบเนียนมือนะต่อไปมาดูเพจเบื้องเอานี่เพจเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะปี สองพันสิบสอง นะครับ สิบสอง แท้เลยโฉมหน้าแชมป์นะนี่ตัวนี้ประหยัดน้ำมันทนทานนะครับอ่ะต่อไปมาดูนี่น็อต เบิ้งได้นี่เด้อนั่นน็อตฝากระโปรงซ้ายนะครับน็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดน็อตไม่ตีงคือแบบนี้อยู่อิงติ้งคือแบบนี้เด้ออีพออีแม่นี่บางคนสงสัยอยู่อิงติ้งคือแบบใดวะ <laughs> ไม่ขยับนะครับคือการไม่ขยับเขยื้อนนะเออขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับเบิ้งได้นี่เออสติ๊กเกอร์เดิมตาไก่เดิมเนี่ยเบิ้งพูดอ่ะป้าเดิมอีหลีเดิมข้างเดิมเนี่ยอีพออีแม่นะครับฟังมาเอาผู้ใดก็ได้นะนี่นี่ดูเม็ดอาร์คนะเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดเนี่ยคมๆเลยนะครับเบิ้งนี่ไหมเนี่ยเม็ดอาร์คเนี่ยดูนะจุดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับอ่าขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนี่จุดนี้สำคัญนะฝากระโปรงนะครับต้องดูนะต้องมีด้วยโลโก้ยี่ห้อโตโยต้าต้องมีนะฝาเดิมฝาแท้นะครับสบายใจหายห่วงเลยนี่คันนี้แผ่นกันความร้อนมีให้พร้อมน็อตฝั่งขวานะครับนี่น็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงคิงคือแบบนี้นะครับยูอิงติ้งเด้ออีพออีแม่อยู่อิงติ้งนะอยู่อิงติ้งคือไม่ขยับเลย <laughs> แก้มขวานะครับแก้มขวาเดิมเนี่ยปั๊มเบรก เอ บี เอส มีให้พร้อมอ่าต่อไปนะครับติดเครื่องนะติดเครื่องฟังเสียงกันด้วยรถของเรานะนะครับนะ พัวน่ะนะครับนี่ไหมปะโท เออสตาร์ทตึมสตาร์ทตึมครับเออมาฟังมาฟังบ่าเนี่ยเอ นะครับนี่ นี่ติดเครื่องแล้วนะครับเราติดเครื่องฟังเสียงนะเครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะอ่ะมาดูตรวจสอบเครื่องยนต์นะครับนี่อันนี้จะมีเสียงปลายท่อนิดนึงนะเสียงปลายใส่ปลายท่อมานิดนึงนะครับไม่ดังเกินนะตรวจสอบเครื่องยนต์นะครับดึงแส้ขึ้นมาดูเลยไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับรับประกันการันตีเครื่องดีมากคันนี้นะเออพร้อมใช้งานเลยนะครับ ได้สีขาวนะคันนี้ใครชอบสีขาวหาสีขาวอยู่มาเลยนะได้ Vigo Champ ตัวยกสูงนะครับได้เครื่อง วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้าผุนได้เนี่ยอ่านี่มีปลายท่อนิดนึงนะครับแอบซิ่งนิดนึงนะแอบซิ่งนิดนึงใครชอบแบบนี้ก็จัดไปเลยนะหรือว่าใครชอบท่อเดิมเดี๋ยวลองเปลี่ยนให้นะอ่ะต่อไปมาดูนะครับ กระบะนะกระบะขวาเนี่ยส่องเข้าไปนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะนี่ อ่ากระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนแน่นอนนะครับสบายใจหายห่วงได้นะเม็ดอาร์คอยู่เดิมๆเลยนะอ่าต่อไปมาดูส่วนนี้นะครับเลขชัดซีเบิ้งเอาคุณนะ นี่เลขชัดซีเดิมคมๆเลยนะครับสวยมากนะสบายใจเลยอ่าชัดซีนะไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับคันนี้สวยมากราคาเบาๆสองแสนกว่าบาทได้เนี่ยเด้อเออต่อไปมาดูล้อแม็กหน่อยนี่นะครับล้อแม็กขอบยี่สิบพุ่นได้เนี่ยขอบยี่สิบนะครับสีเงินนะสีเงินนะครับใครอ่าเนี่ยชอบแต่งหล่อนะนี่พร้อมเลยนะครับตัวนี้ขอบยี่สิบนะมาดูยางแม็กแม็กยางนะครับขอบยี่สิบซีรีส์สองหกห้าทับห้าศูนย์ยางได้ปีสองพันยี่สิบนะอ่าก็ใช้ได้อีกเป็นปีนะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดอกยางนะครับใช้ได้อีกเป็นปีนะอ่ามุดดูใต้ท้องช่วงล่างแชสซีหน่อยนะครับนี่ แชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะไม่มีผุไม่มีก่อนเลยนะครับ คันนี้สวยมากอ่าได้สีขาวนะใครชอบสีขาวหาสีขาวอยู่นะครับรีบมาจับจองเป็นเจ้าของ Vigo Champ นะคันนี้ตัวยกสูงนะครับตัว Prerunner ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ประหยัดน้ำมันได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะมาดูส่วนท้ายนะครับ ฝาท้ายเดิมตัวนี้เป็นรุ่นตัว E นะ E Elephant กันชนท้ายมีให้พร้อมนะครับแน่สวยสวยคันนี้บอกเลย ราคานี้คุ้มนะครับ สองแสน กว่าบาท กระบะแม็กไลเนอร์เนี่ยดูนะครับเบิ้งได้เนี่ยเนี่ยกระบะแม็กไลเนอร์เนี่ยนะครับโลโก้ยี่ห้อโตโยต้าเนี่ยติดมาจากโรงงานเลยนะติดมาพร้อมกับรถจากโรงงานเลยของศูนย์โตโยต้านะครับตรงรุ่นนะครับอ่ามาต่อไปมาดูกระบะนะครับเนี่ยต้องดูนะจุดแบบนี้นะครับเนี่ยเราพาดูพาชมนะขอบกระบะขวานะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดฝั่งขวานะครับสัญลักษณ์ เอ อาร์ ของเดิมโรงงานคมกิ๊บเลยนี่เม็ดอาร์คแต่ละเม็ดอยู่เดิมคมๆนะครับฝาท้ายเนี่ยสัญลักษณ์ตัว อาร์ ของเดิมโรงงานนะครับนี่ เนี่ยคือความเดิมของรถนะนี่บอกเลยนะครับอ่าได้ความเดิมแบบนี้ใช้งานยาวๆนะ กระบะซ้ายนะครับดูเลยเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดฝั่งซ้ายสัญลักษณ์ เอ แอล ของเดิมโรงงานคมๆเลยนะดูนะครับเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดอยู่ครบนะครับฝาท้ายเนี่ยสัญลักษณ์ตัว L ของเดิมโรงงานด้วยนี่เอออ่าต่อไปมาดูพื้นลอนกระบะเด้อบาดนี้เด้อนี่เขาสิง่ายให้เบิ้งเดี๋ยวง่ายก่อนป๊าดฝุ่นนะแน่นติ๊กครับแน่นติ๊กเอาเอาฝุ่น ส่องเข้าไปนะครับหนึ่งเบิ้งเอาล่องอูรูดอูรูดอูรูดนะครับเงี้ยวอาดลาดอาดลาดอาดลาดป๊าดฝุ่นนะ เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับไม่มีซอดนะไม่มีซอดไม่มีทะลุนะกระบะนะสวยๆคันนี้บอกเลยคุ้ม สองแสนกว่าบาทนะได้ Vigo Champ ตัวยกสูงเลยนะครับ อ่ามุดดูใต้ท้องด้วยบาทที่นี่เบิ้งเอานั่นล้ออะไรมีให้พร้อมช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยมากนะครับคันนี้เออพร้อมรอแล้วนะ นี่ เครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงามนะครับได้ล้อแม็กด้วยเนี่ยเห็นไหมนะครับมีล้อแม็กให้พร้อมเลยนะเออพร้อมหล่อพร้อมหล่อบอกเลยคันนี้ต่อไปนะครับมาดูนี่กระบะนะส่องเข้าไปนะครับดูเลยนี่กระบะฝั่งซ้ายเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับ สบายใจหายห่วงนะถ้าอยู่สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับเออ กระบะเนี่ยผมบอกเลยสามารถเปลี่ยนได้นะแต่คันนี้นะครับอยู่เดิมคงสภาพนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะอ่ามาดูฝั่งซ้ายนะภายในดูเลยนี่แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับนี่แม่เบิ้งเอาป๊อดงามอีหลีคันนี้นะครับเอองามคักงามแน่แผงประตูฝั่งซ้ายนี่แผงประตูเดิมนะกระจกไฟฟ้านะครับคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวเกียร์ธรรมดาห้าสปีดประหยัดน้ำมันทนทานด้วยเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าเบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะผ้านะเบาะผ้าของเดิมโรงงานนะนี่สีครีมลายรังผึ้งนะครับขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้นี่ไม่มีขาดไม่มีถลอกเลยนี่นะครับปกติเบาะผ้านี่ขาดหมดแล้วนะจะบอกให้เออแต่นี่อยู่เดิมคงสภาพเลยเบาะแคปนะครับเบาะหนังสีครีมเนี่ยพลาสติกตึงเป๊ะเลยเนี่ยยังไม่ถือกดากนี่หลีนะ <laughs> ยังมาถือกดากนั่งอยู่นะเบาะแคปนี่แม่ป้าแต่สะอ่อนนะครับเอออ่าเนี่ยพนักพิงเดิมนะครับ ดูต่อไปนะครับเนี่ยสติ๊กเกอร์ประตูแคปซ้ายนะครับเดิมอยู่ครบเลยน็อตเดิมนะครับไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงคือแบบนี้อยู่อิงติ้งนะครับอันนี้คืออยู่อิงติ้งเด้อเนี่ยนะครับไม่ขยับไปไหนเลยนะตัวบนตัวล่างดูเลยไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับนี่คือความเดิมนะน็อตตัวเล็กๆน้อยๆนะครับดูเลยนะให้ดูนะสำคัญนะจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยสำคัญนะอ่ะต่อไปนะครับขอบประตูซ้ายเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมคมๆแบบนี้สบายใจหายห่วงใช้งานยาวๆผมบอกเลยนี่นะครับเบิ่งเอาไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนแปลงนะนี่นะครับรถมือสองให้ได้ความเดิมมากที่สุดนะให้มากที่สุดนะแต่ผมบอกเลยแต่ไม่มีคันไหนนะจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าไม่มีรถมือสองคันไหนร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนอ่าถ้าคันไหนร้อยเปอร์เซ็นต์มาดีดหำผมเลยนะครับกล้าท้าเลย <laughs> นะจะปีสูงปีต่ำนะไม่มีคันไหนร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนรถมือสองนะครับมีการใช้งานนะอ่าต่อไปมุดดูใต้ท้องนะครับ นี่ช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยนะครับคันนี้พร้อมใช้งานนี่ไหมป้าทั่วเออ ใครหาอยู่นะ Vigo Champ รีบมาจับจองนะครับอ่าต่อไปมาดูภาษีเบิ้งเอานี่นะครับกุมภาหกเก้าผมนี่เนี่ยปีหน้าเลยนะใช้งานยาวๆข้ามปีไปถึงปีหน้าเลยปีหกเก้านะครับกุมภานะหลังคานะสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนะครับเสาอากาศกลางด้านหลังนี่นะครับ นี่เป็นสภาพนะที่เราพาดูพาชมเนี่ยของรถคันนี้สวยมากจริงๆนะครับงามคักงามเนี่ยอีพออีแม่นะครับฝ้าวมาเอาเด้อผู้ใดก็ได้ใครหา Vigo Champ ใช้งานอยู่นะครับคันนี้คุ้มนะผมบอกเลยคุ้ม สองแสน กว่าบาทได้ความเดิมนะน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับประหยัดน้ำมันนะเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับอ่ะมานะนี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดที่เราพาดูพาชมกันสำหรับรถคันนี้ย้ำกันอีกครั้งนี่จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ปี สองพันสิบสอง ราคา สองแสน กว่าบาทนะ สองแสน กว่าบาทเท่านั้น ใครที่ดูแลชอบที่ดูแลสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ